ค่ะแล้วตอนนี้นะคะตุ๊กตาก็อยู่กับพี่สแตมนะคะอยากจะสัมภาษณ์พี่สแตมเกี่ยวกับเรื่องของการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีของคนไทย ถ้าเลือกได้ที่เราเอ่ออยากจะดำรงไว้ให้กับลูกหลานของเราเนี่ยสักหนึ่งประเพณีคิดว่าจะได้น่าจะเป็นอะไรคะ
จริงผมผมชอบผมชอบเรือนไทยอะครับผมชอบสถาปัตยกรรมไทยรู้สึกว่า เขาออกแบบมาได้ ฟังก์ชันตรงกับคนไทยมากแล้วก็ตรงกับภูมิประเทศแล้วก็สวยงามผมว่า ต้นๆของโลกเลยครับเรือนไทยก็ อยากให้มันมีเยอะๆในบ้านเราครับอืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องตุ๊กตาครับ
สวัสดีค่ะพี่ทอยคะถ้าพูดถึงการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีของคนไทยสักหนึ่งอย่างนะคะคิดถึงอะไรคะ
ผมไม่ค่อยอยากให้คนไทยอนุรักษ์ อยากให้คนไทยใช้ เพราะวัฒนธรรมไหนที่กำลังใช้อยู่ เป็นวัฒนธรรมที่ไม่ต้องอนุรักษ์ มันจะอยู่ของมัน มันจะ เป็นเมล็ดที่เราเพาะใหม่เรื่อยๆนะครับ ถ้าพูดถึง การร้องพื้นบ้าน ถ้าคุณเป็นคนอีสานอาจจะเป็นหมอลำ คุณเป็นคนเหนืออาจจะเป็นเพลงสอนะเจ้า คุณเป็นเพลงใต้นะครับ เพลงบอกกำลังหาย คุณเป็นคนกลางอาจจะเป็นเพลงชอย คือน่าศึกษาแล้วลองดูว่าสื่อยังไงบ้างเล่นยังไงบ้าง ผมปลื้มในความเป็นไทยไม่มียอยักษ์ ความอิสระที่คนมีบนแผ่นดินนี้ครับ
โอ้โหขอบคุณมากๆค่ะคุณ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนี่น้องตุ๊กตา
ตุ๊กตาอ่าแล้วพี่ตาคะถ้าพูดถึงการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีของคนไทยสักหนึ่งอย่าง
ตา การไหว้นะครับผมเราเป็นเด็กเราเจอผู้ใหญ่อย่างเช่นอ่าสมมุติเจอพี่ปั๊บไหว้ครับดี ไหว้สวัสดีครับสวัสดีครับดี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 อ่าอย่างนี้ตัวตัวโค้งอย่างนี้ตัวโค้งอย่างนี้โอ้แบบนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องครับผมเชิญครับ
หมดหมดหน้าที่แล้วใช่ไหม
เออ หมดความหมายมันทำให้เราเนี่ยดูเป็นเด็กที่น่ารักด้วยอย่างกับเวลาที่เราไปเจอกับผู้ใหญ่
ค่ะ
เราเป็นเด็กใช่ไหมครับสวัสดีครับคุณน้าสวัสดีครับคุณพี่เวลาเราไปไหนรถเสียตกน้ำตกรถยกมือไหว้สบายมากเมื่อล่าสุดนี่เองมีโจรมาขึ้นบ้านผมโจรมาปั๊บยกมือไหว้ผมพี่ครับ ผมขอขโมยของหน่อย ให้เลย ยังไงก็ขอฝากด้วยนะฮะเรื่องหนังนะครับหนังเรื่องยักษ์วันที่สี่ตุลาคมนี้นะครับผมกับหนังภาพยนตร์
ค่ะ
แอนิเมชันที่สุดแห่งปีนี้เลยนะครับผมกับหนังเรื่องยักษ์ครับผมสั้นๆแต่ได้ใจความครับเรื่องยักษ์สี่ตุลาคมนี้นะครับผมให้เสียงโดยตั๊กบริบูรณ์ครับแล้วก็เยอะแยะอีกมากมายเลยนะฮะเป็นพี่หนุ่มสันติสุขพี่มีประวันรัตน์คุณแจ๊บเดอะริชแมนทอยนะครับผม
ค่ะ
เรื่องนี้รับรองครับว่า สนุกสนานจริงๆครับ
โอเคขอบคุณพี่ตั๊กค่ะ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
พี่เหมียวคะถ้าพูดถึงการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีของคนไทยเนี่ยพี่เหมียวคิดถึงอะไร
ถ้าเป็นไทยแท้ๆเลยเนี่ยนะคะ สงกรานต์กับลอยกระทงนะงั้นพี่ขอเลือกสงกรานต์แล้วกัน
อืม ค่ะ
นะคะเพราะสงกรานต์เนี่ยจะรวมเรื่องครอบครัวด้วย ตั้งแต่พี่ที่เด็กๆมาเนี่ยสงกรานต์จะเน้นเรื่องการไปทำบุญแล้วก็ครอบครัวเจอกัน
อืม
พ่อแม่แต่ตอนนี้มันเป็นการสาดน้ำอย่างบ้าคลั่ง เอาให้ไส้แตก แต่งตัวโป๊ะๆหรือว่า
อา
เออกินกินเหล้าอย่างเงี้ยไอ้การไปทำบุญเพื่อเพื่อความเป็นสิริมงคลเพราะเป็นปีใหม่ของไทยฮะขึ้นเขาเรียกว่าศาสตร์ไทย
ค่ะ อืม
ก็จะหายไป แล้วก็มีอุบัติเหตุเยอะก็ก็มันไม่ใช่เทศกาลที่ทำที่จะให้โอกาสเราไปกินเหล้าเมายาหรือว่าทำร้ายร่างกายใครนะสนุกสนุกก็พอสังเขปแต่อย่าลืมเรื่องประเพณีคือเราต้องไปทำบุญตักบาตรก่อนไหว้พ่อแม่นะฮะเป็นผู้ใหญ่ค่ะ
เออ อืมรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ โอเคขอบคุณพี่เหมียวมาก
ค่ะ
ไอ พี เอ็ม สื่อสร้างสรรค์สังคมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย
กระทรวงวัฒนธรรมร่วมกับ IPMPRODUCTION ขอเชิญนักศึกษาระดับมหาวิทยาลัยทั่วประเทศ ส่งผลงานละครเข้าร่วมโครงการประกวดละครพื้นบ้าน สี่ ภาค เพื่อชิงทุนการศึกษามูลค่า ห้าแสน บาท
ส่งพล็อตเรื่องเข้ามาภายใต้แนวคิดที่ว่า สื่อสร้างสรรค์สังคม อนุรักษ์วัฒนธรรมไทย เรื่องไหนโดนใจ รับไปเลยทุนการผลิตทีมละ หนึ่งหมื่น บาท และคัดเลือกผู้ชนะจากเรื่องเหล่านี้ค่ะ
รับสมัครและส่งผลงานตั้งแต่วันนี้ถึง สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า แปด ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง และ ศูนย์ สอง สอง สี่ ห้า หก สอง สอง ศูนย์